นกกาโบ
นกกาโบยบินออกหากินร่าเริงแจ่มใส
ยบิน ออกหากินร่าเริงแจ่มใส ถ้าไม่ทันไม่คุยด้วยนะคะ กินมัฟฟินอยู่เลยเพื่อนๆ สวัสดีคุณพีชี่ค่ะ
สวัสดีคุณลูกกอล์ฟค่ะปลอมมากค่ะ
มันรู้จริงจังแล้วนะงุ้ยเดี๋ยวก่อน มันยิ่งใหญ่ วันนี้พี่มีหลายอย่างจะเซอร์ไพรส์พีชี่นะ
น่ากลัวมากวันนี้พี่เขาบอกว่าเขาเตรียมแบบเซอร์ไพรส์มาให้ดิฉันเยอะมากครูลูกกอล์ฟหล่อจังว่ะซ่าน
หลายอย่างนะ เฮ้ย
เสียงใส่เสื้อธีมเดียวกันเอ้ยเสื้อคู่
ตลอด กินมินโนต
คิมิโนโตะ
อันนี้คือ Podcast มันมาแล้วนะพีทฟังพี่นะแล้วนะ
แล้วหรอแล้วหรอไม่อะ
พี่มีคอนเซปต์มาให้พี่คิดมาแล้ว คิดจะพักคิดถึงลูกพีช Podcast อารมณ์ดีที่จะมีสาระเมื่อคุณเป็นคนตัดต่อ ทุกคนฟังนะ EP ที่แล้วอะไลฟ์ไป1 ชั่วโมง ตัดออกมาเหลือ10 นาที
เลิศปะ
แล้วก็มีคนถามว่า เฮ้ยทำไมไลฟ์นานจังเลย มันหายไปไหน ก็ที่หายไปอะ
ไม่มีสาระอะไรแล้วต้องบอกก่อนว่ามีคนถามเยอะว่าแล้วไลฟ์ตัวเต็มมันอยู่ไหนอะไรเงี้ยคือต้องบอกทุกคนว่าพีชจะหุบไลฟ์เสร็จแล้วเราก็จะหุบก็คือเพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันตอนนี้ตอนที่ไลฟ์เนี่ยก็คือเป็นแบบ
ใช่
exclusive ด้วยกันไลฟ์ไปด้วยกัน
ใช่ คิดจะพักคิดถึงลูกพีช Podcast อารมณ์ดีที่จะมีสาระเมื่อคุณเป็นคนตัดต่อ เธอถ้าเธอจะทำแล้วเธอต้องทำให้มัน proper นะ
ตึ๊ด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 
ตื่น
เหรอ
คุณอยู่กับอะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นอย่างงี้ต้องเป็นเนื้อสีเธอลองซิเธอลองพูดใหม่เผื่อฉันไม่อยู่เธอลองซิ
คิดจะพักคิดถึงลูกพีช
เสียงนุ่มอีก
คิดจะพักคิดถึงลูก
นุบไม่แย่ไม่แย่ไม่ดีแล้วดีแล้วเดี๋ยว
Podcast อารมณ์ดีที่จะมีสาระเมื่อคุณ
ต่อเองได้ไหม
เป็นคนตัดต่อ
ถูกมันต้องให้ proper คิดจะพักคิดถึงลูกพีชสนับสนุนโดย Go Uni และ
Angry
Angris เฮ้ยรายการดังปุ๊บสปอนต้องเข้านะ หลักวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ generation รุ่นต่างๆ
ซึ่ง
ซึ่งเราจะโฟกัสหลักๆที่ gen เรา เราคือแก๊ง Gen Y
ใช่
แต่ตอนนี้อยากรู้ว่าคุณคิดว่าคุณเป็น gen อะไร บางคนตอบว่าเป็น gen นุ่นโบ และวันนี้คุณอยู่กับคน Gen Y 2 คน มาลอง test บทเพลงก่อนว่านี่เป็นบทเพลง Gen Y หรือเปล่า เธอรู้จักเพลง
ไม่
เอ้ย ยังไม่ได้ลองเลย <laughs> อยากจะมี UFO
เคยได้ยินพี่เลี้ยงเปิดให้ฟังสอง
ยำมา อุ้ยเสียงใหญ่มาก อันนี้วายกลางหรือเปล่า
วัยกลางคน
ทันเพลงนี้หรือเปล่า วายกลางคน
วัยกลางก็คือวัยกลางคน ซีซ่ามีใครทันไหมพี่ทันป่ะซีซ่า รู้จักปะไม่ทัน Gen Y ตอนไม่ทันซีซ่านะคะแม่แม่
ยอมเป็นข้าวมันไก่
เคยได้ยินตกลงจริงๆแล้วแก่นแท้ของเพลงคืออะไร
กูยังไม่รู้เลยว่าจะยอมเป็นข้าวมันไก่ทำไม
มันแคชชี่
เจ็บนี้ลดปูอัดลดปูอัด
ทำไมต้องปูอ่ะจะกระดุกจะกระดิกอยู่อย่างนั้น
อยู่อย่างนั้นอันนี้เมียวมือเมียวเงาเมียวมือเมียวเงาจะคอยดูแลอะไรไม่รู้ยังจับใจความเพลงที่ร้องไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้แต่ลองได้หมดเห็นป่ะความ Amazing ของเพลงยุค
90
90 Oh my pretty pretty boy
My pretty pretty I ตึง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 จะทำให้ฉันตึง
ตึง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 
ตึงตึงตึง เธอทันคาสเซ็ตหรือเปล่า
ทันทันทัน
Soundabout หรือเรามีเป็นแบบเรามีเครื่องเล่นเทป
เออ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  ซาวเบาแม่เอ้ยด้วย
ใครมี Soundabout คือที่สุดแม่ Soundabout คืออะไรพูด
มีคนถามจริงปะเนี่ย
มีจริงเขาไม่ทันไม่ทัน
จริงปะเนี่ย เป็นเครื่องเล่นเทปคาสเซ็ต ค่ะที่มันจะเป็นแบบก่อนที่มันจะมาเป็นยุคเพลงให้ดาวน์โหลดออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยใช่ซาวเบามันจะเป็นอย่างเงี้ยเออเออเออ
Soundabout เนี่ย ฟังบ่อยๆมันก็จะยานพอมันยานปุ๊บบางทีมันก็กินแล้วบางทีมันก็หลุดลุ่ยออกมา เราก็ต้องหมุนด้วยดินสอบ้าง
หมุนกลับเข้าไป
หมุนกลับเข้าไปแล้วหลังจากนี้มันก็จะเป็นแบบ
อย่างเงี้ย
Sony Walkman ไหมมันก็จะเป็น CD ตอนที่เป็น
เออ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 
Gen Y อ่ะความ mainstream มาส่งผลจริงๆตัวอย่างเช่นอะไรก็ตามที่RS แล้วก็ Grammy เปิดแล้วปล่อยออกมามันจะ mass
ความเลิกเรียนเราต้องรีบกลับบ้าน่ไปดู
ใช
MTV
VJ หรืออะไรพวกนี้เขาก็จะบอกว่าอย่าลืมกลับมาดูกันตอน 2 ทุ่มนะคะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูแล้วก็ถ้าพลาดโอกาสก็ต้องรอใหม่กางเกงที่ศิลปินใส่
อืมอืม อ่า
วันรุ่งขึ้นหรือแบบอีกอาทิตย์หนึ่งทุกคนก็อยากใส่ตามมีการแต่งตัวตามกันค่อนข้างเยอะ
อืม อ่า
การพูดเรื่องความเป็นปัจเจกค่อนข้างน้อย
อืมอืม
สายเดี่ยวส้นตึกแต่ก่อนมาเพราะ TK ช่วยเก็บ
ผ้าเช็ดหน้า
ผ้าเช็ดหน้าสายเดี่ยวส้นตึกนี่ใครใส่นี่คือเปรี้ยวชิบหาย
คือมาจาก TK ต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยใครใส่สายเดี่ยวอย่างพีทเรียนหญิงล้วนใครใส่สายเดี่ยวคือแรดแล้วตอนนั้นเราจะไม่อยากเป็นคนนั้นที่ถูกด่าว่าแรดด้วยทุกวันนี้ใครบอกกูแรดใช่ค่ะกูแรดมาก
ทุกวันนี้คือ my body
My choice
my choice พี่รู้สึกว่า Gen Z น่ะจะเป็น Gen ที่มีความแบบปัจเจกสูงมาก
อ่า
แต่ละคนก็จะอยู่ในที่ที่ตัวเองสนใจสมมติฉันชอบแมลงฉันจะอยู่กลุ่มนี้
อืม อ่าอ่าอ่า
ฉันชอบเรื่องนี้ฉันจะไปอยู่กลุ่มนี้ มันมี echo chamber พี่ใช้คำนี้นะ
อืมอืมอ่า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 
ชัดเจนเลยนะอันนี้ขอแชร์เลยก็คือมีคนเหมือนบอกว่าติดต่อมาเป็นหมายว่าคนรู้จัก
คือ อืม
ไม่สนิทมากต้องเอาไว้อย่างนี้ไว้ก่อนเหมือนแบบเขาก็ประกอบอาชีพเหมือนเป็นแบบสอนอะไรอย่างนี้นู่นนี่แหละแต่เขาก็อายุค่อนข้างเยอะนิดนึง
โอเค อืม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  อืม
อยากขอไอเดียว่าแบบวิธีการรับมือรับฟังหรือพูดคุยกับ Gen Z พี่ทำยังไงเพราะว่าพี่ดูเป็นคนที่เหมือนแบบอยู่กับ
นั่น
Gen Z
อยู่กับ Gen Z
อยู่กับแบบอยู่กับอยู่ดีสักพักเด็กก็มาแบบพี่ลูกไปตึ๊ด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 ขึ้นไว้เลยว่านี่เป็นมุมมองของลูกกอล์ฟหนึ่งคนลูกกอล์ฟไม่ได้เป็นตัวแทนคน
Gen เด็กๆโอเค
Gen Y ทั้งหมด
อ่าฮะ
และไม่สามารถพูดถึง Gen Z โดยรวมทั้งหมดเดี๋ยวนี้ทุกครั้งเวลาพูดอะไรต้องพูดว่า Gen Z วงเล็บ not all
อ่ะ not all เหรอ disclaimer ขึ้น
แล้วก็ Gen Y not all ทุก Gen มันไม่เหมือนกันแต่อย่าง Gen Z อย่างนี้ก่อนนะสิ่งที่พี่สังเกตเห็นก่อนนะเอาที่พี่สังเกตเห็นที่พี่ตอบคนนั้นกลับไปนะพี่รู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็น
อืม เออเออ
Gen ไหนก็ตามอ่ะการปฏิบัติกับพวกเขาด้วยการฟังแบบรับฟังแล้วก็ให้เกียรติกันและกัน
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็ใช้เหตุผล พี่ว่าเป็นทางออกที่ค่อนข้างที่จะดีเสมอ สิ่งหนึ่งที่พี่สังเกตเห็นเกี่ยวกับแบบ Gen Z อะคือจะเป็น Gen ที่ค่อนข้างที่จะตั้งคำถามเยอะ
อ่า
แล้วก็จะไม่ค่อยทน ไม่ทนอะไรอีหยังวะที่ไม่มีเหตุผลนะเข้าใจคำนี้ไหม
นึกออก
สมมุติว่าตอนเราเป็นเด็ก Gen Y อย่างเงี้ย อาจารย์พูดอะไรอะ
อืม
ต้องทำเลย
อืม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 
เข้าใจไหมแต่ว่าเด็ก Gen Z จะมีการแบบไม่ทนสิ่งที่มันอีหยังวะ แล้วก็พอเขา
เออ
question หรือตั้งคำถามไป แล้วได้คำตอบมาที่ เขายังรู้สึกว่าไม่ใช่ เขาก็อาจจะ question ต่อ
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น อันนี้คือสิ่งที่พี่สัมผัสได้จากนักเรียนนะ พี่สัมผัสได้อย่างหนึ่งว่าการใช้แบบความเป็นอาวุโสมาข่มเลยอะไม่ต้องมาเถียง ฉันรุ่นแม่กันแล้วนะ
เถียงเหรอเถียงแม่เหรอยังไงอย่าเถียง
ขนาด Gen Y กูว่ากูไม่เถียงแล้วนะ
เออ ยังโดนยังโดนอย่าเถียง
พวกเราอะ ถ้าเป็นพวกเราตอน
seniority
Gen Y พวกเราแบบหุยมึงเขารุ่นแม่กูแต่
เออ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 
Gen Z อาจจะเป็นยังไง ทุกคนมีแม่คนเดียวโกโก้
<laughs>
ยุคเราอ่ะจะไม่มีการมาแฮชแท็กโรงเรียนชื่อดังย่านมันเหมือนเป็น gen ที่แบบบางคนก็จะแบบว่าเราต้องสู้ เราต้องตั้งคำถาม อย่าไปยอมแต่ก็จะมีคนบอกว่าแบบยอมเข้าไปเถอะค่ะลูก
เออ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  เออเออ
ใจเย็นๆนะคะ
มันเหมือนแบบในใจเราอ่ะมันมาละแต่ว่าโดยในทาง
ใจเย็นใจเย็น
action มันยังแบบในทาง action มันยังไม่เป็นที่ยอมรับอ่ะเรารู้สึกว่าถ้าเราไปเราจะโดดเดี่ยวเราจะเป็นคนนั้นที่ออกมาแล้วแบบหน้าห้องแล้วแบบกูจะโดดเดี่ยวกูจะไม่มีใครมันไม่มีคนดันหลัง
แล้ว ใช่แล้ว มันเป็นยุคแกะดำ
เออเออเออ
มันเป็นยุคของการถ้าเป็นแกะดำอ่ะ
เราจะไม่กล้าแตกต่างเป็นยุคที่ไม่กล้าแตกต่าง
เป็นยุคที่ถ้าเป็นแกะดำโรงเรียนอะอยู่ยาก
ถูกใช่ใช่ถ้าเป็นแกะดำจะอยู่ยากเพราะฉะนั้นหลายคนจะเลือกที่จะ blend ทุกวันนี้ก็อาจจะยังมีอยู่แตกต่างปุ๊บเพื่อนอาจจะแบบมีการ judge แต่พี่คิดว่าสภาพสังคมโดยรวมมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีเพื่อนที่จะคอยดันหลังเราอยู่เรามีกลุ่มก้อนของเราที่เป็นแบบเป็น tribe ของเราเพราะฉะนั้นเออเด็กเจนเนี้ยด
แล้วก็มันมีพื้นที่ให้มาพี่ว่าให้มาแบบ
ี
defend ตัวเองด้วย
เออเออเออใช
เหมือนแบบเฮ้ยมัน่ไม่ใช่อีกด้านหนึ่งมันคืออย่างนี้
เราก็ได้ถกเถียงอ่ะ
แกะดำมันเยอะขึ้น
เออเออเออ
บางคนคือฉันเป็นแกะชมพูฉันคือแกะม่วงฉันคือแกะสีรุ้งแล้วไง
เอ้ย จึงไงเลยพี่คิดว่ามันเป็นเพราะว่าเด็ก Gen Z อะเติบโตมากับแบบสมาร์ทโฟนอะแบบว่ากับอินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นคือเขาเติบโตมาเป็นแบบ global citizen ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเพราะงั้นเข้าถึงข้อมูลง่ายเราก็เลยทำให้ตั้งคำถามง่ายมันเพราะเขารู้อยู่แล้วว่ามันมีอะไรมากมายในโลกใบนี้ในขณะที่ Gen ก่อนๆมันยังแบบมันยังไม่เข้าถึงอะไรพวกเนี้ยเขย่าธรรมก๊อตอยู่เลย
Sexual harassment
อืม
เรื่องของการบูลลี่ เรื่องของการแบบอย่าลดทอนคุณค่ากันหรือแบบการใช้ภาษาให้มัน
อ่าอ่าอ่า
PC หน่อย ตอนเราเป็นเด็กพี่ไม่เคยได้ยินประเด็นอะไรเหล่านี้เลยนะการมานั่งถกกันเรื่องของแบบปิตาธิปไตย
เออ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 
เฮ้ย non binary หรือแบบการใช้ pronoun ตอนนี้ที่แบบบางคนเขาใช้เป็น they them แล้วตอนเราเป็นเด็กอะบอกเลยว่าไม่มี
อืมอืมอืม ไม่มี
สิ่งหนึ่งที่มันจะ work เสมอก็คือก็คุยกันแล้วก็เรียนรู้จากกันและกัน แล้วต้องอย่าลืมว่าบริบทมันเปลี่ยนไปแล้วโลกมันเปลี่ยนไปแล้วตราบใดที่เราคุยกันรับฟังกันแล้วก็แชร์กันก็โอเคหมด
อืม ซึ่งทั้งสองฝั่งนะต้องทั้งสองฝั่งนะคุยกัน
ถูก ถูก แล้วก็หาแบบฉันทามติร่วมกัน
เออ ถึงว่าฝั่ง Gen Z เองก็อย่าเพิ่ง take offense ที่เนี่ย
อย่าเพิ่งโกรธ
อย่าเพิ่งโกรธบางทีเนี่ยมันเป็น generation gap จริงๆ คือ Gen ผู้ใหญ่เขาก็ไม่รู้จริงๆบางทีก็เติบโตมากี่สิบปีด้วยสิ่งนี้ ซึ่งบางทีมันใช้ความ open ให้กันและกันได้พี่คิดว่า อย่าเพิ่ง take offense ถ้าเกิดขึ้นเราก็คุยกันดีๆ แล้ว gen ที่โตกว่าเนี่ยก็รับฟัง
แต่วันนี้มาโฟกัสที่ Gen Y ดีกว่า Tamagotchi
ทามาก็ของเล่นไงของเล่นในวัย
คืออะไรอธิบาย Tamagotchi
เด็กๆยุคนี้ก็น่าจะรู้หรือเปล่า
ฉันไปซื้อมาที่ตลาดกิมหยง ฉันพูดเลยฉันเก๋
เป็นไข่เล็กๆที่เราเป็นเลี้ยงสัตว์ตัวอะไรก้อน
หารูปให้ ใช่เนี่ย
ก็คือเลี้ยงน้อง
ให้อาหารมัน ฉีดยาให้มัน
เครื่องเล็กนิดเดียวปุ่มมีอยู่3ปุ่มกดไปดิกดไปกดมาปุ่มบุ๋มเศร้าเช่าหนังสือเช่าการ์ตู
ใช่ เช่าการ์ตู น
น
มากแล้วอ่านกัน
ทุกวันนี้การ์ตูนเล่มหนึ่งโคตรแพงเล่มหนึ่งแม่งแบบเป็นร้อยเดี๋ยวนี้
หรอ
สมัยพีทแบบ25 35 ไต่เลเวล
แต่ก่อนต้องเช่า แล้วก็จะอ่านแบบการ์ตูนแบบคำสาปฟาโรห์
เอ้ย
Peach Girls อะไรก็ไม่รู้ว้า
โอ้ยพี่เจ้า
วจังหวะร็อกดนตรีรัก
พี่เจ้า
Oh my god Oh my god
ไม่ได้ครูยึดนะครูยึดเจ้าว่าเราคือครูยึดนะครูเจอครู
Oh my god โปที่สุด
ใครทันคือรู้เลย
Fifty Shades
เป็นแบบ
สำหรับเด็กยุคนั้นถือว่าแรงมาก
คือแบบ ถือว่าโป๊ช่ำๆในยุคนั้น
ที่สุดใครอ่านอันนี้คือเธอเป็นคนแรงมากแบบสังคมจะมองว่าเธอเป็นคนเลี่ยนงูนคุณทันเพจเจอร์มา
ใช่ ดู เธอเป็น คือไม่เคยทันใช้แต่ว่าเคยเห็นพ่อใช้
ก็คือว่าแต่ก่อนมันจะมีเพ
อือหือ
จเจอร์เล็กๆรู้จักกลไกมันมา
มันจะมีโอเปอเรเตอร์ตัวกลางที่เขาจะเป็นคนส่งสารเราไปให้อีกฝั่งหนึ่งอีกทีใช่ปะ
ใช่อย่างที่พีทเข้าใจคือถูกเลยจะต้องส่งข้อความผ่านตัวกลาง
ซึ่งส่งยังไงอ่ะโทษนะลืมคือ
อ่ะ ตอนพักเที่ยงสมมติฉันอยากจะส่งข้อความหาผู้ชายคนหนึ่งจะต้องไปโทรศัพท์ที่เป็นตู้โทรศัพท์ที่โรงเรียนแล้วหยอดเหรียญ
อืม
เอาเหรียญไปหยอดโทรไปที่เบอร์ตรงกลางเหมือนเป็นเบอร์แบบ1155สมมติ
อ่าอ่าอ่า
พอโทรไปปุ๊บเขาจะแบบสวัสดีค่ะแล้วก็แบบว่าเราก็จะแบบสวัสดีค่ะขอส่งข้อความไปที่เบอร์แล้วก็ต้องบอกเบอร์เพจ
อ่าฮะ
เขาก็จะพิมพ์โอเคค่ะขอข้อความหน่อยค่ะแล้วข้อความแต่ก่อนอ่ะ ก็คือมุกเสี่ยว ที่เราต้องพูดตัวกลาง
พูดไปให้โอเปอเรเตอร์ได้ยินทั้งหมด
ตัวอย่างเช่น ข้อความนะคะเราก็ต้องกระซิบด้วยเพราะว่ามีเพื่อนรอต่อแถวอะข้อความนะคะอย่างงี้ห่วงย่างนะมีรูห่วงยูนะมีเอง เธอก็อายชิบหายเราไม่กล้าพูดดังอายเพราะว่าเดี๋ยวคนได้ยินว่าเราเล่นมุกเสี่ยวห่วงย่างนะมีรูห่วงยูนะมีเองอีคนปลายสายก็แบบว่า
อ่า
อะไรนะคะ ห่วงยางนะมีรูห่วงยูนะมีเองห่วงยางนะมีรูห่วงยูนะอะไรนะคะ ห่วงยูนะมีเอง อีดอกอายมากและอีแล้วคือปลายสายก็ทวนข้อความนะคะส่งไปที่เบอร์ตืดๆข้อความนะคะคุณคณาทิพย์ห่วงยางนะมีรูห่วงยูนะมีเองแล้วก็ ส่งเลยค่ะกดส่งแล้วก็หนีไป รักนะจุบุจุบุจิบิจากจิ๊บคิดถึงนะเจ้าแมวโง่อะไรอย่างเงี้ยอีดอก
คือตอน เจ้าแมวโง่ ขอโทษนะคะเฮ้ยเขิน
มันเหมือนทวิตเตอร์มันเหมือนทวีตไหน
ไม่กล้าลงนะคะคำนี้ในทวีตนะแต่ mention ไปเธอห่วงยางนะพี่รู้ห่วงยูมีเองนะลองแกล้ง mention ไปหาคนที่ชอบดู
เวลาโทรไปที่บ้านนะแต่ก่อนเพื่อนโทรหาไง
ก็โทรเข้าบ้านโทรเข้าบ้านขอสายพีทมีเรื่องหนึ่งบงมากเล่าให้ฟัง
ใช่ อ่านเล่า
คือตอนที่เด็กๆอ่ะคือชอบดูดิสนีย์ใช่ปะชอบBeauty and the Beast มากๆตอนนั้นแล้วก็นางเอกชื่อเบลไงให้เพื่อนเรียกเบล <laughs> เป็นเหมือนแก๊งเจ้าหญิงดิสนีย์อ่ะนึกออกปะแล้วก็ <laughs> เบลแล้วเพื่อนอ่ะโทรเข้าบ้านแล้วก็ฮัลโหลขอสายเบลค่ะ <laughs> อีดอกแม่งง
ถ้าจะโทรจีบหญิงหรือโทรจีบใครก็ตามโทรเบอร์บ้านลุ้นสุด
เพราะว่า
คนที่รับก่อน
ไอ
จะเป็นพ่อ้แม่ฮัลโหลแล้วก็เป็นเสียงไปจ้ะฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลแล้วก็เอ้ยพ่อเขารับยุคของโนเกียซึ่งจริง เธอ3310และเกมงูคือจุดสูงสุดของม.ปลาย
มือถือฝาพับ ยิ่งพับดังยิ่งจึ้ง ยิ่งพับดังยิ่งฟินแก๊บแก๊บแก๊บ
ไฮไฟยุคเราแน่นอน Gen Y
ใช่ใช่ใช่
MSN มีคนพูดถึง MSN คือยุคเราแน่ๆทันอะไรอีก
พี่ทันเหรอ มันต้องใส่โค้ดเปลี่ยนสีแม่
คืออะไรอ่ะ
ตั้งชื่อแล้วมันจะมีโค้ดใส่โค้ดแล้วก็แบบให้ชื่อเป็นสีนี้สีนั้นสี
อ๋อจำได้แล้ว
รุ้งสีเอย
get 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 get
เกลียดใครให้ตั้ง status ด่ามันแอบรักเธออย่างเงี้ยก็จะตั้ง
อีกอัน
status ให้เขาแบบรู้ไกลมันคล้ายๆ Twitter อะ
เนาะ
พิมพ์ไว้ลอยๆตั้งเอาไว้ให้คนแบบสไลด์หน้ามารับเองอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งอีเมล
อ๋อใช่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 
อีเมลมันมาแล้ว exciting จะตั้งอีเมลประหลาด
ลูกกอล์ฟเทปซ่าอีอี
ลูกกอล์ฟซ่า
<laughs> ลูกกอล์ฟซ่า
LG ซ่าอะไรเงี้ย LG ซ่าสุดแซ่บแต่มันดันใช้จนมันหลายหลายครั้งอ่ะ
จนโต
เปลี่ยนอีเมลใหม่หมดเลยตอนเนี้ยตอนช่วงนึงที่เริ่มติดต่อกับ
rebrand ต้อง rebrand
ต้อง rebrand ตอนติดต่อกับลูกค้าอย่างเงี้ย
เป็นลูกกอล์ฟเทพซ่า
ลูกกอล์ฟสุดแซ่บแล้วก็ dictionary ที่พกพาแล้วก็พูดได้
Talking Dict เหรอ
talking dict
Talking Dict
talking dict
ใช้แล้วแบบไม่ค่อยซึบอ่ะสุดท้ายเลยกลับไปใช้ดิกเล่มๆเหมือนกัน
Gen Z ยังเขียน friendship อยู่มะ
อุ้ย
เฮ้ยที่แบบ
อุ้ยน้องยังเก็บไว้อยู่เลยนะ friendship อ่ะ
Gen friendship ที่เพื่อนแบบเขียนให้แบบเวลาตกฟากก็จะเป็นคำแบบตลกตลกมีอีกเรื่องหนึ่งของ Gen Y ถ้าอยากมีเพื่อนฝรั่งของ Gen Y
อ่า
ยากมากนะ มันจะมีไอ้นี่ที่เป็นแบบหนังสือพิมพ์ที่เขาจะมีเพื่อนฝรั่งที่อยากหาเพื่อนเหมือนกันแล้วเขียนจดหมายหากันเธอทันหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ทัน
โว้ว pen pal จำได้ละ pen pal
Pen pal pen pal
ไป Dear David Hello David เขียนข้อมูลเราไปไม่มี
แล้วมีใครเคยตอบเธอมา
<laughs> กูเขียนไปหลายฉบับมาก message กูไปไหนจดหมายกูหายไปไหน
ยุคน้องจะเป็น chat room คือมันจะเป็นเหมือนแบบ chat service อะเป็น chat room ตามเว็บไซต์ต่างๆเลยเว็บสนุกอย่างเงี้ยที่แบบว่ามันจะเป็นห้อง chat room แล้วก็มีหลายๆห้องแล้วก็ให้เราเข้าไป พี่คิดว่า Discord อะ feel เหมือน chat room สมัยนั้น คนแปลกหน้าที่ไปนั่งอยู่ด้วยกันแล้วก็พิมพ์ข้อความคุยกันอะไรอย่างเงี้ยพี่คนนั้นน้องคนนี้ที่สมัยนั้นอะพ่อแม่จะต้องสอนลูกว่าอย่าไปเจอคนแปลกหน้าบนโลกออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยมีใครทันไหมสมัยแบบว่าเกมออนไลน์ตัดตอน4
มัน
ทุ่มเป็นพิษนะคะห้ามเล่นนะคะอย่าเป็นเดี๋ยวมันจะแบบว่าใดๆรัฐบาลจำกัดเวลาเล่นเกมออนไลน์ให้เด็ก
จริงเหรออันนี้ไม่ทัน
ใช่ เด็กเล่นถึงได้แค่4 ทุ่ม4 ทุ่มปุ๊บอายุไม่ถึงตัด แต่เด็กทำไง ขอเลขบัตรประชาชนพี่ข้างบ้านมาใส่ ก็เล่นต่อไป มันเป็นช่วงที่แบบว่าเหมือนคนเพิ่ง emerge เข้ามาในแบบโลกออนไลน์อ่ะ
ก็เป็นการมานั่งตกตะกอนในยุคของเราว่าเนี่ยคือ Gen Y ดีกว่า ว่าเราผ่านอะไรประมาณนี้มา ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์หรือเปล่า เพราะว่าตามคอนเซ็ปต์รายการเมื่อกี้คือ คิดจะพักคิดถึงลูกพีช
Podcast ดีๆ
Podcast ฟังสบาย ที่จะมีสาระเมื่อคุณเป็นคน
ตัด
ตัดต่อ
ต่อ มันไม่เห็นจะคล้องจองกันเลยอะแม่
ไม่มีความจำเป็นต้องคล้องจองเดี๋ยวนี้สุดท้ายเข้าสู่ช่วงคำถามหน่อยเร็ว เอาเป็น 90 ไฮไลท์หรือผมซอย 1 2 3 ไฮไลท์
ผมซอยจริงป่ะ
มะม่วงสุกหรือมะม่วงดิบ 1 2 3มะม่วงสุก
ชัดมาก ดิบ
กุ้งหรือปลาหมึก
โอเค
1 2 3 กุ้ง
ปลาหมึก ขี้เกียจแกะแกะเป็นเหรอ
มีคนแกะให้
ลำไยเวอร์อ่ะ
สตอหรือทุเรียนสตอหรือทุเรียน1 2 3 ทุเรียน
สตอเฮ้ย
วันนี้เราไม่ใจตรงกันเลยอ่ะผัวหรือเพื่อน
ต้องเลือกเหรอ
ผัวตามแล้วนะกลับเลยนะเราจบกลางไลฟ์เลยอ่ะไปก่อนนะ
ก็คือรู้เลยนะคะพี่ติ๊กหรือพี่เคน
ไปก่อนนะ โอ้ยยากแต่ต้องเลือกอันนี้ต้องเลือกเขาถามแล้วพี่ติ๊กหรือเคนนะ1 2 3พี่ติ๊ก
พี่ติ๊ก โอเค
เอาล่ะวันนี้คิดจะพักคิดถึงลูกพีช EP 2 ถ้าอยากให้ Podcast อันนี้กลับมาอีกเสนอประเด็นได้แล้วก็ถ้าชอบก็แชร์หน่อยว่าชอบอะไรยังไง
เสนอได้แต่ไม่ทำ
ใช่ถูกต้องเพราะว่าพูดเอาไว้เพื่อให้เห็นว่ารับเรื่อง
เปิด
เหนื่อยมากทำไมคุณถึงอยากให้เรากลับมากับคิดจะพักคิดถึงลูกพีช
สาระไม่มีหน้าตาดีไปวันๆนะคะ
นะคะนะคะ